ประเสริฐราชพันธ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ ซ้อมต่อยแทนนะครับรู้ตัวอาทิตย์หนึ่งครับ แต่ก็ซ้อมอยู่ครับ
อ๋อวัน ก็คือซ้อมอยู่แล้วแต่มีรายการรออยู่ไหม
ครับผม
หรือยัง
มีต่อยยี่สิบหกครับมวยรอบครับ
อ๋อต่อยยี่หก อ๋อก็เลยเลื่อนวันนี้ก่อนเลย
ครับผม
อืมแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
สิงห์ป้อมปราบครับ
อืมแล้วมีใครเป็นผู้ป้าผู้ซ้อมบ้างที่นั่น
มีรักสมหมายแล้วก็วิษณุพรครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบสี่ได้ครับ
อืมน้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบหกสิบเอ็ดครับ
อ่าเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่ากับศอกครับ
อ่าแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับหนึ่งอุบลเคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยเจอครับ
อ๋อไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับผม ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เตะตีครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางตัววางแผนไง
ก็ รอดูบนเวทีดีกว่าครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อย
ครับผมเรื่อยๆครับ
อืมแล้วเราต่อยไฟต์แรกไว้เมื่อไหร่
เดือนมีนาครับ
อ๋อต่อยมีนา
ใช่ไอต่อยลุมพินีครับ ชนะนาคีครับ
อ๋อแล้วตั้งแต่นั้นก็เลยหยุดยาว
ครับหยุดโควิดยาวเลยครับ
ก็เพิ่งมาเพิ่งขยับไฟต์นี้แต่เขาขยับมาก่อนเราไฟต์หนึ่ง
ครับผม ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วมีคือไงระบบหายใจนี่มันมีผลไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็ต้องค่อยๆเนาะ
ต้องดูไปเลย
ค่อยๆไปเรื่อยอืมแล้วต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ครับ ประมาณหกเจ็ดสิบได้ครับ
อ๋อเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
พังงาครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากพี่น้องชาวพังงานะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
นี่ครับผมขอบคุณมากน้องชาย
ครับ